รอบนี้กัปตันแจ๊สนะผมนี่กัปตันแจ๊สผมได้แกะไว้แล้วนะ อ่ะ โห นี่ใหญ่อยู่นะ มา มาครับผม โอ้กัปตันกัปตันแจ๊สนี่นานนะฮะ มา พี่น้องครับ โอ้ กัปตันแจ๊สนี่นี่อยู่นะ ดังอยู่นะ ไอ้ประทัดที่อยู่ข้างในนี้ออกไปหมดเลยอ่ะดูดิ โอ้โหดูสีครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองด้านนี้เนาะอีกนัดหนึ่งครับผมกัปตันแจ๊สนะฮะ นี่ครับผม ลองแบบนี้ด้วยกันอ่ะ เดี๋ยวเราลองแบบนี้นะฮะ มา เอาดับเหรอ โอ้ไม่ดับเว้ย โธ่ โหกัปตันแจ๊คนี่ดังเว้ยพี่น้องเฮ้ย กัปตันแจ็ค ก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้นะผม เดี๋ยวเรามาเปิด มาเปิดดูนะผมว่ามันสามารถใช้ได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะ อ่ะ ผมขอเปิดก่อนนะ ถอดออกมาครับผมโอ้โหแม่กุญแจยังไม่เป็นไรนะผมพี่น้องฮะ